แดดดีคัก ยายก็สิเลยมาเปิด โซลาร์เซลล์นำพร้อมซะแดดดีคัก ไฟเขียวขึ้นมาบมาบ ขึ้นแล้วไหลจวกๆแล้วพี่น้อง เปิดโซลาร์เซลล์ แล้วก็สิหันมาเบิ่งน้ำเขากันพี่น้อง เขากำลังสิสัตว์ แตกกอดีเด้นี่ เขากำลังสัตว์เขากำลังสัตว์ ถือว่าสุดยอดอยู่เด้นี่ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์ น้ำก็ยังย่างหลายอยู่ ฝนบ่ตกสองมือ สามมือนี่ละพี่น้องน้ำก็ยังหลายอยู่พุ่น แดดกำลัง ฮ้อนพอดีเลย สองโมงกว่า เขาก็แตกกอ กำลังเริ่มงามแล้วพี่น้องพูน ทายตะเขาหลายพี่น้องกระเบือเนาะ เปิดโซลาร์เซลล์เลยยายก็จะมาเบิ่งอีกเพิ่นตัดปักพร้าวอีกก่อน นี่ต้นนี่เป็นรุ่นหมู่ ห้าลังต้นมันก็สิออกรุ่นหมู่แต่ว่าอันนี้ว่าป๊าดมาหน่วยใหญ่ซะนี่แหม หัวเขียวแล้วต้นนี้ ต้นนี้เพิ่นได้ออกรุ่นหมู่ ปักพร้าวพันไม้แนวนำกันห้าลังต้นก็ดก คักดกแน่ ห้าลังต้นก็เป็นรุ่น เพิ่นจะเอาต้นใดอีกบาทนี่ นี่ต้นที่สอง ต้นที่สองกระดกคือกันตัดเลื่อย นี่นี่ว่างหันเอาต้นนี้พี่น้องนี่ นี่ ก้านหักติสิเลยเหยียบเป็นเหยียบมันย้ายบ่ออกนี่ พ่วงไง สิว่าแปรสามสิบ สามสิบลูกคุณบ่ นี่ขนาดเอาลงเรื่อยดิพี่น้องนี่ เป็นน้ำสายพันธุ์บ่คือจังใดก็บ่รู้นี่ นี่ ต้นต่อไปเพิ่นจะเอาต้นใดบุ ยายก็ทายน้ำสวนน้ำหัวไปสิแล้ว นี่ต้นนั่น โอ้เข่าแม่ หนาตึดเลยบาดนี้ เลี้ยวบ่เห็นน้ำเลย สัตว์แล้วเขากำลังสิเขาเล็กในติ เขาเหนียววิสุทธิ์ที่เพิ่นสิรุ่นมู รุ่นก่อขอหก ท้ายเบิ่งหลากหลายพี่น้อง นี่ต้นถัดมาอีกอะ โอ้ย ท้ายตะบักพร้าวแล้วพี่น้องสิท้ายหยังคัน พอหมู่ยายมีเกษตรเด้ สวนเกษตร กสิท้ายตะเกษตรนี่แล้วให้เบิ่ง นี่ ก็มีรายได้น้อยๆ โอ้นต้นในพุ่น ใช่ล่ะ นี่ต้นทั้งหัวยายนี่ นี่ยายต้นที่ยายว่ายายมาปลูกนี่ ก็ได้ตัดอยู่เรื่อยอยู่พี่น้องนี่ เพิ่นกระดกดิ ขุดโค่น <coughs> ขุดโค่นแล้วก็ เอาเอาเอาหุ่มหาก หุ่มหากเพิ่นมา แล้วก็เอาใส่ รถมาลงเลยนี่ เพราะว่ามองหันมองที่ปลูกบ้านเด้ เพิ่นก็ดกต่อกันอยู่เรื่อยเด้นี่ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะ